ปิดการขาย2ไร่บ้านค่ายปิดไปแล้วค่ะ บุงบุงบุงปังปุริเย่อะ ว่าแล้วก็เชิญนางรำมาค่ะ เดี๋ยวนี้ขายที่ขายทางนี่เขาติดต่อสื่อสารกับเจ้าที่ได้แล้วนะคะอ่ะก็มาเข้าฝันบอกว่าอ้าวขายได้นี่ขอนางรำก็จัดไปรำมัน3ที่รำจนนางรำนี่จะต้องร้องขอชีวิตกันเลยทีเดียวนี่ค่ะ ก็ได้น้องหงนะคะ มาปิดการขายให้เป็นครั้งที่2รำปิดการขายกันไป ที่ดินแปลงนี้นะคะอยู่ที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองบางบุตรที่ดินวิวเขาค่ะ ส่วนมากคนก็ชอบภูเขาและมันเหมือนเขาใหญ่เลยนะคะ ที่ตรงนี้เย็นสบาย ราคาไร่ละ 750,000 ถูกกว่าชาวบ้านข้างเคียง เอามา 5 เดือนไปเลยนี่คนขายสวยไหมคนรำก็สวยค่ะสวยมาก คนซื้อก็สวยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ รอดูแปลงถัดไปนะคะ กดติดตามได้ค่ะที่ดินถูกและสวยมาก จังหวัดระยอง วัชริยาบ้านและที่ดิน
ป้าเอ้ยเพิ่นว่าป้าห้องลาไปตำลายมันสาก่อน ตางอนบ่าวผู้ฟังลำเอ้ยบอกว่าในคืนนี้บัดว่าป้านั้นห้องโนบัดว่าป้านั้นห้องฮือจักแม่นไผนั่นเด้โนสิได้เมื่อละถือไว้ตีละสินบาทหานอนไว้ตีละสินบาทหานอน ผู้ใดนอสิโชคดีได้เมื่อฮือตีนสินนอ เฮ้ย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 